เจาะข่าวเด็ดโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ประเด็นเด็ดเจ็ดสีในวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันบัวบูชาปุณนันท์ค่ะข่าวแรกวันนี้นะคะต้องออกมาเตือนคนไทยกันหน่อยค่ะว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งข้ามไปแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์การสู้รบในเขตของประเทศเมียนมานั้นยังคงน่าเป็นห่วงค่ะผู้สื่อข่าว เจ็ด เอช ดี ของเรานะคะรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งตอนนี้มีการสู้รบกันอย่างหนักระหว่างทหารเมียนมากับฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมาในพื้นที่เมืองกาลาเล็กหมู่บ้านติ่งการหยินหน่องจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงและพื้นที่รอบนอกเขตจังหวัดมะละแมงที่อำเภอมุโด่งรัฐมอญโดยทหารฝ่ายรัฐบาลได้พยายามส่งกำลังเข้ายึดพื้นที่คืนแต่ไม่สามารถยึดคืนได้ พลตรีเนดาเมียผู้บัญชาการกองกำลังกอทูเลบุตรชายนายพลโบเมียอดีตประธานาธิบดีทหารฝ่าย เค เอ็น ยู กล่าวว่าตอนนี้ฝ่ายต่อต้านสามารถยึดพื้นที่จังหวัดกอละเล็กได้มากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทั้งหมดส่วนเจ้าหน้าที่รัฐได้ถอนตัวออกไปแล้วและตอนนี้ขอเตือนประชาชนไทยยังไม่ควรข้ามไปฝั่งประเทศเมียนมาโดยเฉพาะที่จังหวัดเมียวดีตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพราะอาจได้รับอันตรายจากการสู้รบได้ ทางด้านนายอัครพันธ์ภูลสิริวงศ์ในอำเภอท่าสองยางประประประกอบไปด้วยปลัดอำเภออสรวมกับทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า อำเภอแม่สอดที่รับผิดชอบพื้นที่อำเภอท่าสองยาง
บ้านบ้านฝั่งนี้ชื่อบ้านอะไร
ออกตรวจสอบสถานการณ์ไทยชายแดนเมียนมาที่บ้านแม่ออกผาลูตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางทางนี้นะคะเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยเบื้องต้นพบว่าสถานการณ์ยังปกติค่ะแต่หากสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นมีการเตรียมแผนพร้อมในการดูแลผู้หนีภัยสงครามที่อาจจะทะลักข้ามเข้ามายังฝั่งไทยแล้วนะคะ
แวละมูประชากรเยอะไหม ฝั่งไทยนี่ชื่อบ้าน
หลังจากที่ทหารมีการปะทะกับคาราวานยาเสพติดและวิสามัญไปได้ถึง สิบห้า คนนะคะล่าสุดทางการข่าวพบว่าแก๊งค้ายาเสพติดตอนนี้เริ่มเปลี่ยนพื้นที่นำยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทยแล้วไปติดตามเส้นทางการนำยาเสพติดเข้ามาบ้านเรากันในเจาะเกาะติดกับคุณเกรียงไกรรัตนาค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่
นี่เป็นภาพขณะที่ทหารจากชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากและกองร้อยทหารม้าที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองได้เข้าเคลียร์พื้นที่ป่าเขาห่างจากตะเข็บชายแดนบริเวณพื้นที่บ้านปางมหันตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายหลังชุดลาดตระเวนได้ปะทะกับคาราวานลักลอบขนยาเสพติดเรียกว่ายิงกันสนั่นพงไพรในช่วงกลางดึกของวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาการปะทะกันใช้เวลานานนับชั่วโมงจนถึงสุดสิ้นสุดหลังกองกำลังที่คุ้มกันคาราวานยาเสพติดที่คาดว่าจะมีประมาณ ยี่สิบ คนได้หยุดยิงและล่าถอยกลับไปยังฝั่งประเทศเมียนมา ในช่วงเช้าแม่ทัพน้อยที่สามได้เข้าเคลียร์พื้นที่จนพบว่าฝั่งของคาราวานขนยาเสพติดถูกทหารไทยวิสามัญไปถึงสิบห้าคนส่วนที่เหลือได้รับบาดเจ็บพร้อมกับทิ้งเป้ขนยาเสพติดหนีเอาชีวิตรอดทำให้มีเป้ขนยาบ้าถูกทิ้งอยู่สิบเจ็ดเป้ข้างในมียาบ้ามากกว่าสองล้านเม็ดโดยทางการข่าวของทหารคาดว่าคาราวานขบวนนี้เป็นกลุ่มอาข่าซึ่งมีที่อยู่อาศัยอยู่ห่างจากแนวชายแดนด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงประมาณหนึ่งร้อยเมตรและเป็นกลุ่มที่รับจ้างคุ้มกันขบวนขนยาเสพติดขนของกลางข้ามแดนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านและมักจะปะทะกับเจ้าหน้าที่ไทยบ่อยครั้งแม่ทัพน้อยที่สามบอกว่าหลังจากนี้สถานการณ์ยาเสพติดน่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นสาเหตุเพราะในรัฐฉานตอนเหนือมีการสู้รบกันจนกลุ่มน้อยต่างๆจึงเร่งระบายยาเสพติดออกจากแหล่งผลิตป้องกันความสูญเสียและขายเพื่อนำเงินไปซื้ออาวุธมาสู้รบ
การสู้รบในเมียนมาโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของเมียนมาเนี่ย เลยทำให้สถานการณ์ยาเสพติดเนี่ยค่อนข้างรุนแรง ส่วนหนึ่งคือเขาต้องการเอายาเสพติดออกจากแหล่งผลิต เพื่อไม่ให้เกิดการไป ไปตรวจค้นไปปะทะต่างก็มาไว้ตามแนวชายแดนเป็นหลัก อีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อ จำหน่ายยาเพื่อเอาเงินเนี่ยกลับไป เป็นทุนในการต่อสู้กัน เพราะฉะนั้นยาเสพติดที่มาพักตามแนวชายแดนตอนนี้ค่อนข้างมากจากสถานการณ์ดังกล่าว
นอกจากนี้ยังพบอีกว่าพฤติการการขนถ่ายยาเสพติดของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติเริ่มนำยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทยทางช่องทางอื่นเช่นทางแม่น้ำโขงในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยผ่านทางสปป.ลาวรวมถึงทางพื้นที่อำเภอสังขละบุรีในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งอยู่ทางภาคตะวันตกซึ่งสาเหตุเป็นเพราะในแนวชายแดนทางภาคเหนือของไทยมีแนวป้องกันอย่างเข้มข้น
เขาเจอเราหนักๆเยอะแล้วนะครับ ตายกันหลายคนแล้วนะครับเจอเราแล้วก็เขาเขาไม่ผ่านนะมันไม่ผ่านงั้นความเสี่ยงในการที่จะเข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยในช่วงนี้กระบวนการเขาคงคงจะไม่อยากเสี่ยงเขาก็จะปิ้นออกไปทางด้านข้าง ทางด้านด้านลาวบ้างทางด้านใต้บ้างน่าจะเป็นไปได้ครับ
ต่อจากนี้ไปจะอยู่ในช่วงกำลังเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมีการไหลเวียนและเดินทางของนักท่องเที่ยวจำนวนมากซึ่งทุกฝ่ายต้องมีความเข้มงวดมากกว่าเดิมเพราะอาจจะเป็นช่องว่างที่ทำให้แก๊งค้ายาเสพติดลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทย กฤษดาสบายสุขถ่ายภาพเกรียงไกรรัตนาทีมข่าวภูมิภาครายงาน
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าไปดูเหตุวัยรุ่นโคราชสองกลุ่มทะเมนกันในงานคอนเสิร์ตก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายจบที่มีคนตายหนึ่งคนติดตามช่วงหน้าค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมเงินของคุณกับสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ออมได้ทั้ง สอง รูปแบบทั้งดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม แปดสิบ ล้านบาท ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
หลายคนเคยมีความฝันอยากเล่นดนตรีได้ พ่อแม่หลายคนอยากมอบความสุขของการเล่นดนตรีให้กับลูกหลาน เพราะการเล่นดนตรีส่งผลดีต่อสมอง ร่างกาย อารมณ์ และที่สำคัญจะเป็นทักษะพิเศษที่ติดตัวไปตลอดชีวิต วันนี้โอกาสมาถึงแล้วครับ กับ Tero Music Course คอร์สเรียนเปียโนออนไลน์ที่แก้ข้อจำกัดทุกสิ่ง ราคาประหยัด เริ่มเพียง สี่พัน บาทต่อปี เปลี่ยนการเรียนออนไลน์เดิมๆ ที่ดูวิดีโอและเล่นตาม โดยไม่รู้ว่าเล่นถูกหรือผิด เช็คความถูกต้องและแสดงผลคะแนนทันที เรียนได้ทุกวัย เล่นดนตรีอย่างถูกหลักได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้ายังไม่มีอุปกรณ์ เรามีชุดการเรียนเริ่มต้นในราคาเบาๆ เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรปรึกษาและรับสิทธิ์ได้ตอนนี้ที่ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก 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 เล่นดนตรีอย่างมีความสุข เพราะใครๆก็เล่นได้กับ Tero Music Course
ลูกชิ้นปลาไต้ก๋งผลิตจากเนื้อปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมุนลิ้น อร่อยจนวางไม่ลง เต้าหู้ปลาจันหลา เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา อุดมด้วยคุณค่าจากโปรตีน ซาลาเปาปลาไส้เห็ดหอม เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม และยังมีกุนเชียงปลายี่สกสมุนไพรฟักข้าวและสมุนไพรดั้งเดิม สั่งซื้อของดีของอร่อยได้ที่ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สแกนเลย
กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเหตุวัยรุ่นสองกลุ่มที่โคราชทะเลาะวิวาทกันค่ะระหว่างที่ชมคอนเสิร์ตในร้านอาหารแต่ว่าเรื่องราวบานปลายนะคะจบที่มีกลุ่มหนึ่งตามมาประกบยิงขณะที่กลุ่มกำลังขี่รถกลับบ้านค่ะตำรวจสภ.โนนไทยนะคะรับแจ้งเกิดเหตุยิงกันบริเวณหน้าร้านอาหารริมถนนสุรนารายณ์ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาจึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดโนนไทยในที่เกิดเหตุค่ะพบชายสวมกางเกงยีนและเสื้อวอร์มสีแดงทราบชื่อภายหลังคือนายวราเทพอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ที่บริเวณกลางอกใกล้กันค่ะพบเพื่อนของผู้เสียชีวิตยืนรอให้การกับตำรวจ เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุตนเองกับเพื่อนได้ชวนกันไปชมคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารดังกล่าวโดยมีกลุ่มวัยรุ่นจากหลากหลายพื้นที่มารวมตัวกันเป็นจำนวนมากระหว่างที่ชมคอนเสิร์ตเกิดมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านจนถึงขั้นชกต่อยกันก่อนที่การ์ดของร้านจะเข้ามาห้าม เมื่องานเลิกตนเองกับเพื่อนได้ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านโดยมีนายวราเทพเป็นคนขี่และตนเองซ้อนท้ายวิ่งมาตามถนนสุรนารายณ์จู่ๆมีกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกันภายในร้านขี่รถจักรยานยนต์สองคันไล่ประกบและหนึ่งในนั้นได้ชักปืนยิงใส่นายวราเทพทำให้รถจักรยานยนต์ล้มและทำให้นายวราเทพเสียชีวิตในทันทีก่อนที่รถจักรยานยนต์คู่กรณีทั้งสองคันจะหลบหนีไปทั้งนี้นะคะตำรวจได้มีการแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุในครั้งนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ยังอยู่กันในเรื่องของการยิงกันนะคะคราวนี้ไปกันที่ร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชมหนุ่มกำลังกลับบ้านนะคะจากที่ไปส่งเพื่อนก่อนที่จะขี่รถจักรยานจักรยานยนต์กลับบ้านตัวเองถูกคนร้ายอ่ะดักซุ่มยิงจนเสียชีวิตก่อนที่จะถึงบ้านตัวเองเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะคะตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยถูกดักยิงมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะยังไม่ชัดเจนเนาะ
ตำรวจสภ.พนมไพรได้รับแจ้งเหตุยิงกันเสียชีวิตที่ริมถนนสายพนมไพรบ้านดอนสาวโหงบริเวณใกล้ทางเข้าวัดป่าสุวรรณวารีบ้านถนนเรียบตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดจึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะพบศพของนายพัสกรอายุสามสิบเอ็ดปีสภาพศพนอนหงายสวมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดแขนสั้นมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดที่บริเวณด้านหลังสี่นัดห่างกันประมาณสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายภัสกรกลับมาจากส่งเพื่อนที่บ้านชะโดห่างจากบ้านของนายภัสกรประมาณสามกิโลเมตรเมื่อถึงจุดเกิดเหตุซึ่งห่างจากบ้านประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนมาดักรออยู่เมื่อนายภัสกรมาถึงคาดว่าเห็นคนร้ายจึงพยายามเลี้ยวรถเพื่อจะหนีแต่ถูกยิงตามหลังจนรถจักรยานยนต์ล้มและน่าจะลุกขึ้นวิ่งหนีจึงถูกยิงด้านหลังอีกก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไป น้องสาวและแฟนของนายภัสกรเล่าให้ฟังว่านายภัสกรเคยถูกดักยิงมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บริเวณทางโค้งบ้านหนองฟ้าตำบลโคกสว่างอำเภอพนมไพรแต่ว่าคนร้ายยิงไม่ถูกและนายภัสกรก็ไม่ได้ไปแจ้งความบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจะพูดคุยกันเองจนกระทั่งมาถูกตามยิงจนเสียชีวิตครั้งนี้นะคะตำรวจจะมีการเชิญคนใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งและติดตามหาภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณจุดเกิดเหตุและเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ไปดูกิจกรรมส่งความสุขในช่วงส่งท้ายปีกันนะคะทางกระทรวงมหาดไทยมีการนำเอาสินค้าภูมิปัญญาของชาวบ้านมาจำหน่ายกันในงาน โอท็อป City สองพันยี่สิบสาม ส่งเสริมเศรษฐกิจรากหญ้าของบ้านเราค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีงาน โอท็อป City สองพั พันยี่สิบสาม ช็อปสนุกส่งสุขท้ายปีสินค้าดีจากภูมิปัญญาไทย มีการนำเอาสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศมาจำหน่ายเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพและสร้างรายได้ โดยการสนับสนุนโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มีส่วนผลักดันให้ชุมชน มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้สมัยใหม่ รวมไปถึงพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการและการตลาด เพื่อเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์จากชุมชน สู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศภายในค่ะ มีงานกิจกรรมที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสปาไทย ผ้าไทย โดยเชื่อว่าจะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปได้ไม่น้อยกว่า สองพัน ครัวเรือน มีเงินหมุนเวียนในระบบได้ไม่น้อยกว่า หกร้อย ล้านบาท นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัย โดยมีการนำตัวแทนห้างค้าส่งค้าปลีกและผู้ประกอบการส่งออกไปทำสัญญาซื้อขายส้มภายใต้เกษตรพันธสัญญาที่มีการรวบรวมผลผลิตจากกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มใน ห้า อำเภอของจังหวัดสุโขทัย แพร่ และน่าน โดยมีการตกลงซื้อขายปริมาณ เก้าพันห้าร้อย ตัน ซึ่งมั่นใจนะคะว่าจะช่วยระบายผลผลิตออกนอกพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว และช่วยผลักดันให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับราคาส้มในปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีกว่าช่วงปีที่ผ่านมาค่ะโดยราคาเบอร์ ศูนย์ศูนย์ อยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบแปด บาท ขณะที่เบอร์หนึ่งอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดถึงสิบสอง บาทค่ะ ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ เป็นโกดังที่เป็นคลังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่ของประเทศระเบิดค่ะ มีคนบาดเจ็บมากกว่า แปดสิบ คน ติดตามช่วงหน้าค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
ฮะ
ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมเงินของคุณกับสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ออมได้ทั้ง สอง รูปแบบทั้งดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม แปดสิบ ล้านบาท ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
หลายคนเคยมีความฝันอยากเล่นดนตรีได้ พ่อแม่หลายคนอยากมอบความสุขของการเล่นดนตรีให้กับลูกหลาน เพราะการเล่นดนตรีส่งผลดีต่อสมอง ร่างกาย อารมณ์ และที่สำคัญจะเป็นทักษะพิเศษที่ติดตัวไปตลอดชีวิต วันนี้โอกาสมาถึงแล้วครับ กับ Tero Music Course คอร์สเรียนเปียโนออนไลน์ที่แก้ข้อจำกัดทุกสิ่ง ราคาประหยัด เริ่มเพียง สี่พัน บาทต่อปี เปลี่ยนการเรียนออนไลน์เดิมๆ ที่ดูวิดีโอและเล่นตาม โดยไม่รู้ว่าเล่นถูกหรือผิด เช็คความถูกต้องและแสดงผลคะแนนทันที เรียนได้ทุกวัย เล่นดนตรีอย่างถูกหลักได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้ายังไม่มีอุปกรณ์ เรามีชุดการเรียนเริ่มต้นในราคาเบาๆ เพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรปรึกษาและรับสิทธิ์ได้ตอนนี้ที่ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก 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 เล่นดนตรีอย่างมีความสุข เพราะใครๆก็เล่นได้กับ Tero Music Course
ลูกชิ้นปลาไต้กงผลิตจากเนื้อปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมุนลิ้น อร่อยจน
กลับมาช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นะคะเป็นระเบิดที่คลังเก็บน้ำมันหลักแห่งหนึ่งในประเทศกินีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแปดคนมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่าแปดสิบคนทีเดียวค่ะ เหตุระเบิดที่คลังน้ำมันหลักหลังจากนั้นนะคะก็เกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่กินเวลานานหลายชั่วโมงที่เมืองโกนากรีเมืองหลวงของประเทศกินีเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็กำลังเร่งดับไฟในพื้นที่และรถบรรทุกน้ำมันหลายคันต้องออกจากคลังน้ำมันโดยมีทหารและตำรวจคุ้มกันอยู่นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจอาวุโสในท้องที่ระบุว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแปดคนและบาดเจ็บอีกแปดสิบสี่คนขณะที่โฆษกรัฐบาลกล่าวว่าไม่สามารถยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตได้ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนอกจากนี้นะคะแรงระเบิดส่งผลให้บ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงหลายหลังได้รับความเสียหายและส่งผลให้ประชาชนหลายร้อยคนตื่นตกใจและอพยพหนีขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลได้ประกาศปิดโรงเรียนในเมืองหลวงและเรียกร้องให้ประชาชนอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยอย่างไรก็ตามค่ะประเทศกินีไม่ใช่ผู้ผลิตน้ำมันและพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปโดยส่วนใหญ่แล้วน้ำมันที่ถูกนำเข้ามาจะถูกจัดเก็บอยู่ในคลังน้ำมันที่เขตคาลูมในตัวเมืองโกนากรีและ ลักมีการกระจายน้ำมันผ่านรถบรรทุกไปทั่วประเทศซึ่งความเสียหายต่อคลังน้ำมันนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะแต่เจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนหาสาเหตุของการระเบิดต่อไปและขณะนี้ทางการได้จัดตั้งหน่วยวิกฤตขึ้นภายใต้นายกรัฐมนตรีเพื่อจัดการกับเหตุดังกล่าวแล้วค่ะ ไปดูฟุตบอลกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะแมนซิตี้แชมป์เก่านะคะเตรียมพบกับคู่ปรับจากเดนมาร์กที่เขี่ยแมนยูเพื่อนร่วมเมืองตกรอบในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายค่ะ สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายุโรปนะคะทำพิธีจับสลากประกบคู่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่เมืองนียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผลการประกบคู่มีดังนี้ค่ะปอร์โตจากโปรตุเกสพบอาร์เซนอลจากฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนาโปลีจากอิตาลีพบบาร์เซโลนาจากสเปนปารีสแซงต์แชร์กมังจากฝรั่งเศสพบกับเรียลโซโซซิดาดนะคะจากสเปนอินเตอร์มิลานจากอิตาลีพบกับแอต เลติโกมาดริดจากสเปนค่ะ พี เอส วี ไฮด์โอเฟนนะคะจากเนเธอร์แลนด์พบกับดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี ลาซิโอจากอิตาลีพบกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี โคเปนฮาเกนจากเดนมาร์กพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าจากอังกฤษไลป์ซิกจากเยอรมนีพบกับเรอัลมาดริดแชมป์สิบสี่สมัยจากสเปนนัดแรกค่ะจะแข่งขันวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ และ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ส่วนนัดที่สองนะคะจะแข่งขันกันในวันที่ ห้าถึงหก และ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หมดเวลาของประเด็นเด็ดเจ็ดสีแล้วนะคะบูบูชาและทีมงานลาไปก่อนพบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ